เริ่มเรื่องมาจะเจอนางเอกชื่อบริดเจ็ตสาวโสดสนิทวัย 43 ซึ่งเธอกำลังนั่งเซ็งที่ต้องฉลองวันเกิดคนเดียว ย้อนไปก่อนหน้านี้ประมาณ 12 ชั่วโมงก่อน แม่โทรมาอวดแต่เช้าว่าวิดีโอคอลเป็นแล้ว นางเอกก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้สองหน้าไม่ใช่สองหู แม่เธอก็รีบแก้เขิน บอกคนสอนมันบอกไม่หมด และด้วยความที่แม่กลัวว่านางเอกจะขึ้นคาน แม่เลยอวยพรวันเกิด ขอให้ลูกได้ผัวซะงั้น บอก 43 ขวบแล้วจะได้มีหลานให้แม่สักที นางเอกก็ได้แต่เซ็ง เก็บกดเรื่องนี้มาโดยตลอด จากนั้นเธอก็ไปงานศพกิ๊กเก่า เขาหายสาบสูญไปจากเหตุการณ์เครื่องบินตก และในระหว่างนั้นแฟนเก่าเธอก็ดันมาด้วย เขาเป็นทนายชื่อมาร์ค ซึ่งเขามากับแฟนใหม่ นางเอกก็ได้แต่โลกก่อนจูจีกับใครไม่รู้ที่นั่งอยู่ข้างๆซะงั้น เพราะอยากจะโชว์มาร์คว่าฉันก็มีแฟนใหม่แล้วเว้ย หลังเสร็จพิธี นางเอกก็รีบหนีกลับ แต่เธอก็ดันชนมาร์คจนต้องคุยกับเขาจนได้ ซึ่งมาร์คก็แนะนำแฟนให้นางเอกได้รู้จัก แต่เธอก็ดันเลิ่กลั่กก่อนเธอจะรีบลากลับ และคิดในใจว่าทำไมต้องซวยมาเจอแฟนเก่า แล้วเธอก็ไปทำงานเป็นโปรดิวเซอร์รายการข่าว ซึ่งก่อนจะเข้าออฟฟิศนางเอกก็ดูโล่งใจที่เห็นว่าเพื่อนร่วมงานจำวันเกิดของเธอไม่ได้ พอเธอกลัวว่าทุกคนจะรู้อายุจริงๆของเธอ แต่พอเธอเข้าออฟฟิศเพื่อนร่วมงานก็ดันเซอร์ไพรส์จัดวันเกิดให้เธอซะงั้น ก่อนพวกจะให้เป่าเทียนที่ปักบนเค้ก 43 เล่ม นางเอกก็ได้แต่เซ็งที่เห็นเทียนอายุเธอปักซะจนไม่เห็นหน้าเค้ก จากนั้นเธอก็จัดรายการข่าว โดยมีมิรันดาเพื่อนวัย 30 เป็นพิธีกร จนหลังเลิกงานในวันหยุดสุดสัปดาห์ มิรันดาก็ชวนนางเอกไปเที่ยวงานเทศกาลดนตรี แต่เธอก็ปฏิเสธเพราะคิดว่าเธอแก่เกินไป และบอกว่าเธอมีนัดฉลองวันเกิดกับแก๊งแม่บ้าน แต่ผ่านไปสักพัก แก๊งแม่บ้านก็แชทมาว่าไปปาร์ตี้ไม่ได้แล้วเพราะพวกเธอต้องเลี้ยงลูก และนั่นก็คือสาเหตุที่นางเอกต้องโดดเดี่ยว นั่งฉลองวันเกิดคนเดียว ซึ่งเธอก็บ่นตัดพ้อที่ไม่เคยสมหวังในรัก มีแฟนมาสองคน คนหนึ่งก็เพิ่งจะตุย ส่วนอีกคนก็มีแฟนใหม่ แต่ระหว่างที่เธอนั่งซึม จู่ๆเธอก็ฮึดขึ้นมา เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า เธอบอกตัวเองว่าพอแล้วเรื่องความรัก และต่อจากนี้ไปจะหาความสุขใส่ตัวอย่างเดียว ซึ่งเธอจะไปเที่ยวเทศกาลดนตรีกับมิรันดา จนไปถึงงานมิรันดาก็สอนนางเอกว่าเธอจะต้องปลดปล่อยหาผู้ชายแก้คันให้ได้ ซึ่งในระหว่างนั้นเธอก็แยกกับมิรันดาจะเอากระเป๋าไปเก็บในเต็นท์แต่ล้มหน้าทิ่มโคลนซะงั้น ซึ่งในระหว่างนั้นหนุ่มสุดหล่อที่ชื่อแจ็คก็เข้ามาช่วยพยุงเธอขึ้น ก่อนเธอจะขอบคุณแต่ไม่ทันได้คุยกันต่อ มิรันดาก็ขัดจังหวะเรียกนางเอกไปหาซะก่อน แล้วในคืนนั้นสองสาวก็เริ่มปาร์ตี้ ระหว่างที่เมาได้ที่ พวกเธอก็กรีดกราร์ดที่ได้เจอศิลปินชื่อดัง เธอรีบสะกิดหลัง ซึ่งเป็นเอ็ดชีรันนั่นเอง ก่อนเธอจะบอกเขาว่าช่วยถ่ายรูปให้เราหน่อย ซึ่งเอ็ดจะเซลฟี่ แต่มิรันดาก็ดันเบรกบอกไม่ได้จะถ่ายกับแก นั่นก็เพราะสองสาวไม่รู้จักเอ็ดชีรันซะงั้น พวกเธอจะให้เขาช่วยถ่ายรูปดารารุ่นเก่าที่ยืนอยู่ด้านหลังพวกเธอ ซึ่งเอ็ดก็ได้แต่งง บอกนึกว่าอยากถ่ายกับเขา มิรันดาก็สวนกลับ บอกเราไปหลงตัวเองซะและ ก่อนจะแย่งมือถือกลับไป แต่ในระหว่างนั้นจู่ๆนางเอกก็เริ่มคุ้นๆ เหมือนจะเคยเห็นเอ็ดชีรัน แล้วเธอก็นึกออก ก่อนเธอจะรีบถามว่า เขาใช่หลานยายน้อยที่อยู่ใกล้บ้านเธอใช่ไหม ซึ่งเอ็ดถึงกับ stun ก่อนจะบอกว่าแล้วแต่ป้า จากนั้นสองสาวก็เมาปิ้นก่อนไปดิ้นในงานคอนเสิร์ต พวกเธอก็รู้สักทีว่านั่นไม่ใช่หลานยายน้อย แต่เขาคือเอ็ดชีรัน นักร้องชื่อดังระดับโลก นางเอกก็เมาหนัก จนเธอหลงกับมิรันดาก่อนจะกลับเข้าเต็นท์คนเดียว เธอบ่นว่าหิวผู้ชาย อยากมีคนมานอนกอด และถอดเสื้อผ้าทิ้งตัวลงนอน แต่ในทันใดนั้นจู่ๆไฟในเต็นท์ก็เปิด และพบว่าแจ็คนอนอยู่ข้างๆ นางเอกก็ตกใจมาก ซึ่งเธอเข้าผิดเต็นท์ซะงั้น ก่อนแจ็คจะชวนคุย แถมอาสาจะช่วยแก้หิว และด้วยความเมา นางเอกก็ดันหวั่นไหว และยอมปล่อยตัวปล่อยใจ ซีดอุยบื้อๆไปหนึ่งชุดใหญ่ จนวันรุ่งขึ้น นางเอกตื่นมาในเต็นท์แจ็ค แต่เธอกลับพบว่าเขาแอบหนีเธอไปซะแล้ว ซึ่งเธอก็ดูผิดหวังที่เธอโดนหลอกฟันแล้วทิ้ง ก่อนเธอจะเดินกลับเต็นท์และไปตามหามิรันดา แต่ความจริงแล้วแจ็คไม่ได้จะหนีนางเอก เขาออกไปซื้อมื้อเช้า แต่กลับมาไม่เจอเธอแล้ว วันต่อมานางเอกก็ต้องกลับบ้านมาร่วมงานรับขวัญหลาน เธอต้องเป็นแม่ทูนหัวให้กับลูกของเพื่อนสนิท แต่ทว่าสามีเพื่อนก็ดันชวนมาร์คแฟนเก่าเธอมาเป็นพ่อทูนหัวซะงั้น นางเอกก็ได้แต่โลกที่ต้องเจอแฟนเก่าอีกแล้ว ซึ่งหลังจบพิธี เธอกลับมาก็ต้องมาถ่ายรูปคู่กับหลานตัวน้อยอีกด้วย ตากล้องก็ขอให้มาร์คเข้าไปจูบหน้าผากสักหน่อย ซึ่งมาร์คก็ไม่รอช้า เข้าไปจูบเธออย่างนุ่มนวล ตากล้องก็รีบเบรกบอกว่าตูให้จูบหัวเด็ก จนในคืนนั้นระหว่างมีงานปาร์ตี้ มาร์คกับนางเอกก็มีโอกาสได้คุยกัน จนถ่านไฟเก่ามันเริ่มปะทุ มาร์คบอกยังคิดถึงเธอ และเขาก็เลิกกับแฟนใหม่แล้ว นางเอกก็หวั่นไหว จนหักห้ามใจไม่ได้ ทั้งคู่พากันขึ้นห้อง และซีดอุยบื้อๆชุดใหญ่ แต่วันรุ่งขึ้น นางเอกก็หนีกลับ เธอเข็ดเรื่องความรัก เพราะเคยผิดหวังมาทั้งชีวิต เธอเขียนจดหมายขอโทษ บอกว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขา แต่หลังจากนั้นไม่นานชีวิตนางเอกก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะเธอจะลดความอ้วนแต่ยิ่งลดน้ำหนักยิ่งเพิ่มจนเพื่อนเริ่มผิดสังเกตคิดว่าเธอตั้งท้องแน่ๆแต่นางเอกก็เถียงบอกพกถุงป้องกันตลอดแล้วเพื่อนก็ต้องช็อกนั่นเพราะเธอจำได้ว่าถุงยางรุ่นนี้นางเอกซื้อเมื่อ10 ปีก่อนและมันหมดอายุไปแล้ว นางเอกก็ได้แต่โลกเธอรีบตรวจท้องทันทีแล้วเธอก็ต้องช็อกเพราะเธอตั้งท้องจริงๆซะงั้นแถมเธอไม่รู้ว่ามาร์คหรือแจ็คเป็นพ่อของเด็กเพราะวันที่ไปคอนเสิร์ตเธอซีดุยบือๆกับแจ็คและในวันถัดมาเธอก็ได้บือๆกับมาร์ค นางเอกก็เครียดหนักก่อนจะรีบปรึกษาหมอว่าใครน่าจะเป็นพ่อเด็กซึ่งหมอก็ตอบว่าเป็นไปได้ทั้งแจ็คและมาร์คและเธอควรเจาะน้ำคร่ำนำไปตรวจหา DNA จนเวลาต่อมาเพื่อนก็โทรมาปลุกนางเอกบอกให้เธอรีบเปิดช่อง3นั่นก็เพราะแจ็คได้ไปออกรายการทีวีเขาเป็นมหาเศรษฐีเจ้าของเว็บหาคู่ชื่อดังซึ่งเพื่อนก็ตื่นเต้นมากที่ได้รู้ว่านางเอกอาจตั้งท้องกับมหาเศรษฐี นางเอกก็ไม่รอช้าวางแผนตรวจ DNA โดยเชิญแจ็คมาสัมภาษณ์ในรายการที่เธอกำกับและเธอให้ช่างแต่งหน้าแอบตัดผมกับเล็บเขาไว้แล้วแจ็คก็เข้ารายการนางเอกก็ได้รู้ว่าเขาเป็นคนเชื่อในตัวเลขและสถิติที่วัดผลได้เขาเลยทำเว็บหาคู่โดยใช้ตัวเลขวัดผลความเหมาะสมให้คู่รักซึ่งในระหว่างนั้นแจ็คก็หันไปเจอนางเอกแล้วเขาก็ได้รู้ว่าเธอเป็นผู้กำกับที่นี่ จนสัมภาษณ์เสร็จแจ็คก็รีบไปหานางเอกบอกวันที่ไปคอนเสิร์ตเขารู้สึกเสียใจมากที่กลับมาเต็นท์ไม่เจอนางเอกซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็รวบรวมความกล้าบอกว่าเธอกำลังตั้งท้องซึ่งแจ็คก็ได้แต่ช็อกเพราะเขาอาจจะเป็นพ่อเด็กนางเอกก็ปลอบใจว่าเธอไม่ได้เรียกร้องอะไรแต่คุยไม่ทันรู้เรื่องแฟนคลับก็มาขอลายเซ็นแย่งตัวแจ็คออกไปซะก่อนนางเอกเลยเดินออกมาเหมือนจะยอมตัดใจจากแจ็ค เวลาต่อมานางเอกไปอัลตราซาวด์และดีใจที่ได้เห็นลูกซึ่งในระหว่างนั้นหมอก็เตรียมจะเจาะน้ำคร่ำนำไปตรวจหา DNA แต่เธอก็ต้องช็อกเพราะเข็มเจาะมันอันเบ้อเริ่มเธอเลยเปลี่ยนใจไม่เจาะบอกเข็มอันเท่านี้เก็บไว้ฉีดดากวัวเธอหมอ จากนั้นนางเอกก็ตัดสินใจเล่าทุกอย่างให้พ่อเธอฟังบอกเธอไม่กล้าบอกแม่ว่าเธอท้องไม่มีพ่อซึ่งพ่อก็ปลอบใจบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะพ่อก็ไม่แน่ใจว่านางเอกเป็นลูกพ่อหรือเป็นลูกของยามหมู่บ้านนางเอกถึงกับสตันเธอช็อกจนลืมหายใจซึ่งพ่อก็บอกหยอกๆพ่อก็แค่เล่นมุกซะงั้น เวลาต่อมานางเอกก็รวบรวมความกล้าไปบอกมาร์คว่าเธอตั้งท้อง ซึ่งมาร์คก็ได้แต่ช็อก แต่พอตั้งสติได้ เขาก็บอกนางเอกว่านี่เป็นข่าวดีที่สุดก่อนจะเข้าไปกอดนางเอก แต่ในขณะเดียวกัน นางเอกก็คิดไม่ตกว่าแจ็คหรือมาร์คจะเป็นพ่อเด็ก แต่ในระหว่างนั้นจู่ๆแจ็คก็มาเซอร์ไพรส์เขาถามที่อยู่จากมิรันดาเพื่อมาบอกนางเอกว่าเขายินดีจะรับผิดชอบ และเธอจะเป็นแม่ที่ดีที่สุดให้ลูกของเขา นางเอกก็ดีใจมาก ทั้งคู่ดูปลาบปลื้มก่อนจะเข้าไปจูบกัน จนเวลาต่อมาในงานอีเวนต์ใหญ่ นางเอกต้อง present งาน แจ็คก็ทำหน้าที่แฟนด้วยการมาให้กำลังใจเธอ แต่ในระหว่างนั้นการ present ก็ดันผิดพลาด จนหัวหน้าต้องกุมขมับซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้น มาร์กก็ดันจะมาเซอร์ไพรส์เข้ามาดูนางเอกซะงั้น ซึ่งเธอก็ได้แต่ช็อกที่รถไฟชนกันอย่างจัง จนหลังเสร็จงาน นางเอกก็พยายามไม่ให้สองหนุ่มได้เจอกัน ซึ่งมาร์กก็บอกเธอว่าเขาแอบมาเซอร์ไพรส์เพราะอยากจะให้กำลังใจเธอ แต่ในระหว่างนั้นนางเอกก็เหลือบไปเห็นแจ็ค ซึ่งเธอจะไปกันท่าเพราะไม่อยากให้เขาเจอมาร์ค เธอเลยโม้มาร์คไปว่าอยากแนะนำเพื่อนให้รู้จัก แล้วก็เนียนดึงใครไม่รู้ให้มาคุยกับมาร์คซะงั้น เธออ่านป้ายชื่อบนอก แต่ก็ยาวยังกะเรียงความ เธอเลยโม้มาร์คไปว่าไอหมอนี่ชื่อว่าทองเหม็น ให้มาร์คคุยกับเพื่อนไปก่อน แล้วเธอก็ไปดักแจ็คไม่ให้เขามาเจอมาร์ค แต่ทว่าหัวหน้าดันเรียกเธอไปบ่นเรื่องงาน ซึ่งนั่นก็ทำให้แจ็คได้ไปเจอกับมาร์คจนได้ นางเอกก็ได้แต่ช็อก รถไฟชนกันเต็มๆ แต่มันกลับกลายเป็นว่าแจ็คดันรู้จักมาร์คเพราะชอบอ่านหนังสือของเขา นางเอกก็เดินเข้าไป ซึ่งแจ็คก็จูบแก้มเธอ และถามว่าทำไมไม่บอกว่ารู้จักทนายชื่อดัง ส่วนมาร์คก็เริ่มหน้าตึงที่รู้ว่านางเอกคบแจ็ค ก่อนเธอจะบอกสองหนุ่มว่าเราต้องหาที่คุยกัน ซึ่งมาร์คก็บอกดีเลย เขาจองโต๊ะร้านประจำไว้ ก่อนจะพากันไปที่นั่น ทองเหม็นก็จะตามไปด้วย แต่นางเอกบอกไม่ต้องเผือก ทุกคนไปร้านพิซซ่าที่นางเอกกับมาร์คชอบมา ก่อนมาร์คจะถามนางเอกว่าเธอเจอกับแจ็คยังไง ซึ่งเธอหัวเราะกลบเกลื่อน เด็กเสิร์ฟที่แอบยืนเผือกก็เนียนหัวเราะไปด้วยซะงั้น ก่อนนางเอกจะเล่าว่ามันเป็นเรื่องตลกมาก เธอเจอแจ็คที่งานดนตรีและซีดอุยบือๆกับเขา พ้นจากคืนนั้นหนึ่งวัน เธอก็ไปงานรับขวัญหลานและซีดอุยบือๆกับมาร์ค ทุกคนก็ได้แต่ช็อก ส่วนเด็กเสิร์ฟเห็นท่าไม่ดี เริ่มจะหาที่หลบซะงั้น จนนางเอกบอกว่าทั้งแจ็คกับมาร์คมีสิทธิ์เป็นพ่อเด็กในท้องเธอ เด็กเสิร์ฟมุดหลบใต้โต๊ะเลยทีนี้ ก่อนมาร์คจะถามว่า แสดงว่ายังไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของเด็กใช่ไหม เด็กเสิร์ฟก็ยังกั้นใจโผล่หัวไปเผือกต่ออีกหน่อย นางเอกก็ตอบมาร์คว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้นั่นคือลูกในท้องของเธอ ซึ่งมาร์คก็ดูเสียใจก่อนจะเดินหนีไปทันที วันต่อมาระหว่างแม่นางเอกหาเสียง ชิงตำแหน่งกลุ่มรักครอบครัว นางเอกก็ตัดสินใจบอกแม่ว่าเธอตั้งท้อง แต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ ซึ่งแม่ก็อายชาวบ้านที่นางเอกท้องไม่มีพ่อ ก่อนเธอจะต่อว่าแม่ว่าถ้ามีความคิดแบบนี้ แม่ต้องแพ้เลือกตั้งแน่ๆ ก่อนที่เธอจะเดินหนีไป และในขณะเดียวกัน ระหว่างที่มาร์คเครียดหนัก เขาลองใช้เว็บของแจ็คจับคู่ตัวเขากับนางเอก ซึ่งผลความเข้ากันได้มันออกมาแค่ 8% แล้วเขาก็ลองจับคู่ระหว่างนางเอกกับแจ็คบ้าง ซึ่งได้ 97% มาร์คก็เซ็งหนักเลยทีนี้ จนเวลาต่อมาจู่ๆนางเอกก็ปวดท้อง เธอเลยส่งข้อความไปบอกทั้งมาร์คและแจ็คก่อนที่เธอจะไปหาหมอ จนแจ็คเดินทางมาถึง หมอก็บอกว่าแค่ท้องอืด ซึ่งในระหว่างนั้นมาร์คมาถึงพอดีและได้เห็นแจ็คจู่จีนางเอก ซึ่งเขาก็หึงเธอมากก่อนเรียกแจ็คไปเคลียร์ด้านนอก ทั้งคู่ปะทะคารมก่อนมาร์คจะถามแจ็คว่าที่เขาอยากได้นางเอกเพราะเชื่อเว็บหาคู่ใช่ไหม ซึ่งแจ็คก็ยอมรับเพราะเขาเชื่อเรื่องตัวเลข และคิดว่าโชคชะตาทำให้เขามีลูกกับเธอ แต่มาร์คก็สวนกลับว่ามันไม่ใช่เพราะโชคชะตา แต่มันเป็นเพราะถุงยางของนางเอกมันหมดอายุ ซึ่งแจ็คก็ได้แต่งงถามว่าเขาพูดถึงอะไร เพราะเขาไม่ได้ใส่ถุงตอนซีดอุยบือบือนางเอก ซึ่งมาร์คก็ได้แต่ช็อกตาสว่างไปเลยทีนี้ เขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าเด็กในท้องคงเป็นลูกแจ็ค ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก่อนมาร์คจะตัดสินใจว่าตัวเขาต้องเป็นฝ่ายไป แต่หลังจากนั้นไม่นานแจ็คก็พยายามขอให้เธอย้ายไปอยู่บ้านเขา แต่เธอก็ปฏิเสธก่อนที่แจ็คจะได้รู้ว่านางเอกยังลืมมาร์คไม่ได้ ซึ่งแจ็คก็เสียใจมาก และเขาก็รู้สึกผิด ก่อนเขาจะสารภาพว่าเขาโกหกมาร์คว่าตัวเขาไม่ได้ใส่ถุง นั่นก็เพราะเขาอยากได้นางเอกมาเป็นคู่รัก ซึ่งเขาเชื่อเรื่องตัวเลข และผลของเธอกับเขามันสูงถึง 97% นางเอกก็ถึงกับช็อก และบอกว่าเรื่องความรักมันวัดจากตัวเลขไม่ได้ นางเอกยังบอกอีกว่าเธอต้องรีบไปหามาร์ค เธอไปหามาร์คที่บ้านหวังปรับความเข้าใจกับเขา แต่เธอกลับพบว่าแฟนกลับมาอยู่กับเขา นางเอกก็เสียใจมากที่ไม่สมหวังในรักอีกครั้ง หลังจากนั้นมาเธอก็เลือกที่จะอยู่คนเดียว และจะต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว และในขณะเดียวกัน แม่นางเอกก็เปลี่ยนความคิด พอแม่ไม่อายแล้วที่นางเอกท้องไม่มีพ่อ แถมตอนที่แม่หาเสียง เธอยังใช้นโยบายสนับสนุนแม่เลี้ยงเดี่ยว และกลุ่ม LGBT อีกด้วย นางเอกก็ดีใจมากที่เห็นแม่ความคิดเปลี่ยนไป จนเวลาต่อมานางเอกก็มีปากเสียงกับยายหัวหน้าจอมเขี้ยวก่อนที่เธอจะขอลาออก จนตอนจะกลับเข้าห้อง เธอดันลืมกระเป๋าที่มีมือถือกับกุญแจห้อง ซึ่งเธอก็ได้แต่บ่นว่าวันนี้มันเป็นวันซวย และในขณะเดียวกันมาร์กก็ยังดูเศร้า ก่อนเขาจะเจอเสื้อคู่ตอนที่เขาคบกับนางเอก ซึ่งเขาลืมเธอไม่ได้ก่อนจะไปหาเธอทันที แล้วเขาก็เจอนางเอกนั่งซึมอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ก่อนเขาจะสารภาพว่าเขาลืมนางเอกไม่ได้ เธอคือโลกทั้งใบของเขา ส่วนตอนที่เธอเห็นว่าแฟนอยู่กับมาร์คที่บ้าน เธอแค่มาขนของย้ายออก ก่อนมาร์คจะทุบกระจกเพื่อจะพานางเอกเข้าห้อง จนถึงห้องนางเอก มาร์คก็ไม่รอช้าคว้าตัวนางเอกมาแนบชิด ก่อนเขาจะบอกเธอว่าตรงเป้าเขากำลังอุ่นๆ นั่นก็เพราะตอนนี้น้ำคร่ำเธอกระฉูดซะงั้น ซึ่งเธอกำลังจะคลอดก่อนกำหนดตั้ง2 อาทิตย์ ทั้งคู่ก็ได้แต่โลกก่อนมือถือมาร์คจะดังขึ้น นางเอกก็ให้เขารับ บอกอาจเป็นเรื่องงานก็ได้ แต่มาร์คไม่อยากคุย พอเลิกกับเธอก็พอบ้างาน เขาขว้างมือถือทิ้งกะจะ act ให้นางเอกเห็น แต่เธอก็ดัน shot feel บอกจะเอาอะไรโทรเรียกแท็กซี่ มาร์คก็บอกผมคิดไม่ทัน แต่เขาก็แก้ปัญหาไปร้านพิซซ่าเจ้าประจำและขอให้พาไปส่งโรงพยาบาล แต่รถก็ดันติดหนัก นางเอกก็เริ่มไม่ไหวแล้ว เธอเลยลงรถเดินเท้า และบอกเด็กเสิร์ฟให้โทรบอกแจ็ค จนเธอเริ่มเดินไม่ไหว มาร์คก็อุ้มเธอไปโรงพยาบาล จนผ่านไปสักพัก แจ็คก็ตามมาเจอนางเอก ก่อนจะช่วยอุ้มเธออีกแรง จนไปถึงโรงพยาบาล ประตูดันเป็นแบบหมุน พวกก็พากันติดประตู หมุนเข้าหมุนออกอยู่นั่น สภาพโคตรทุลักทุเล นางเอกก็เริ่มท้อ บอกไม่ต้องคงต้องคลอดมันแล้ว จนเข้าโรงพยาบาลไปได้ นางเอกก็ได้ทำคลอด ซึ่งเธอก็ร้องหนักมาก แจ็คกับมาร์คก็จะจับมือเธอ แต่เธอเลือกจับแต่มาร์ค โดยที่เธอไม่ทันรู้ตัว ซึ่งแจ็คก็ดูเศร้าก่อนที่เขาจะออกห้องไป และในขณะเดียวกัน แม่ก็ได้รู้ข่าวว่านางเอกกำลังจะคลอด ซึ่งในระหว่างนั้นแม่ก็ได้รู้ผลว่าเธอชนะเลือกตั้งพอดี ก่อนแม่จะป่าวประกาศว่าเธอกำลังจะมีหลานแล้ว ซึ่งระหว่างที่รอนางเอก มาร์คกับแจ็คก็เคลียร์ใจกัน และปรับความเข้าใจกันได้ แล้วในทันใดนั้นเสียงลูกตัวน้อยก็ดังขึ้น พวกเขาก็ดีใจมากที่นางเอกกับลูกปลอดภัย และในระหว่างนั้นแม่กับเพื่อนเธอก็ตามมาเยี่ยม ซึ่งแม่ก็ถามนางเอกว่ารู้ยังใครเป็นพ่อเด็ก ก่อนหมอจะเข้ามาเรียกให้แจ็คกับมาร์คไปตรวจ DNA 1 ปีต่อมา นางเอกได้เป็นเจ้าสาว เธอได้แต่งงานกับมาร์ค และลูกตัวน้อยของเธอก็คือลูกของมาร์คนั่นเอง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วในวัย 44 ขวบ นางเอกก็ได้สมหวังในรัก เธอมีลูกที่น่ารัก มีสามีที่ซื่อสัตย์ และมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ และเธอก็ยังได้แจ็คมาเป็นเพื่อนที่ดีอีกด้วย แต่ในระหว่างนั้นจู่ๆก็ดันมีข่าวเซอร์ไพรส์ว่ากิ๊กเก่านางเอกที่เพิ่งเครื่องบินตก จนทุกคนคิดว่าเขาตาย กู้ภัยเจอตัวเขาแล้ว และพบว่าเขายังมีชีวิต จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ